ลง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 ถือปืนวัดปืนไม่ไหวว่ะ
บูทำงานหนักอยู่วะเลน ผมทำให้
เจอแม่งโนหนึ่ง StarTown
ไปทำอะไรเตอร์ก่อนทีนี้มึงซวยมึง
ต้องผม
อยู่แค่นั้นนะไปนะชนไปชนไปจับไป
ไว้บนไว้บนเขานะ
เอ้ยมึงเห็นรถตรงสะพานหรือบ้านที่ความอ่ะตรงที่ความอ่ะเออ BMC อ่ะ
ไอ้กูตรงนะกูลงนะกูลงนะกูลงนะไอ้จับมืออย่าเพิ่งลงมืออย่าเพิ่งลงมืออย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
มีคนตกนะยิงกดให้พี่แวนหน่อยยิงกดหันหลังยิงกดให้พี่แวนหน่อย
โอเคโอเคโอเคสาวสามมัน
กดให้พี่แวนหน่อยหันหลังยิงกดให้พี่แวนไปยิงเลี้ยงพี่แวนหน่อยยิงเลี้ยงพี่แวนหน่อย
สาวสามมันเป็นสิบเลยนะ
ยิงเลี้ยงพี่แวนหน่อยโฟกัสแค่ไฟนี้พอ
ไฟเขียวตกไฟเขียวตกไฟเขียว
โฟกัสตรงพี่แวนโฟกัสตรงพี่แวน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้ต้าเจน
EP นะลอง EP ลอง EP save รถด้วย save รถด้วย
ไฟใหญ่มาแล้วนะไฟใหญ่มาแล้วนะไอ้ต้าเฮ้ยฟังสาวสามมันเป็น10เลยนะ
ยิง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 
มาผมไม่ตก
ไอ้บูฝั่งฝ่ายบูตกไปบูตกฝั่งสามบู
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
ใช่ไหม
ยิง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 เออกูโดนยิงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิง ยิงยิงยิงวนยิงวนยิงไปวนยิงไปวนยิงไปเพื่อน
เฮ้ยเอาดิเอาดิกูจะปัก
เขาลงแล้วเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
เฮ้ยลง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 ถือปืนลงมา ลงมาถือปืนลงมาถือปืนลงมาถือปืน
จอดรถขอบวงจอดรถขอบวงไอ้บูศพฝั่งไหนบู
ลงลงเยอะ ถือปืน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 คุยกันคุยกัน
ฟังสะพานหลุยไม่ฟังกูสะพานหลุยสะพานหลุยเอาได้สะพานหลุย
กูเปลี่ยนนะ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 กูเปลี่ยน
สะพานหลุย
เอาปืนออกฝั่งรถไฟนะ
เฮ้ยถือปืนเยอะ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 
เฮ้ยยิงโคเพื่อนหน่อย ยิงโคเพื่อนหน่อยยิงไปก่อนยิงไปก่อน
กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนนะกูเปลี่ยนนะ
โอเคพี่แวน พี่แวนแป๊บนึงนะ ผมล้มนะพี่แวนผมล้มนะ เฮ้ยเปลี่ยนถือปืน
เอาต่อไปเอาต่อไป
ถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยกลางไฟถือปืนหน่อย
ยิงยิงหน่อยยิงหน่อยเพื่อนยิงหน่อยตายตาย ยิงยิงยิง
ดึงศพไปดึงศพหน่อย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 
กลับมาถือปืนกลับมาถือปืน
คนที่เช็ค
อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเราเอ้ยเราล้มเยอะเราล้มเยอะอย่าเพิ่งเปลี่ยนมันต้องแก้เราปืนหน่อยแก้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 ปืนหน่อย
ไอเอาสวอฝั่งสะพานหลุยสะพานหลุยได้ไหม
แก้ปืนหน่อยเราล้มเยอะเราล้มเยอะ
เพื่อนเพื่อนไปตรงกลาง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตาหน่อย
ไอตรงกลางเพื่อนโดนซ้ำเยอะ
เฮ้ยมี EMP ป่ะมีวางไอ้มี EMP ป่ะวางฝั่งป้ายเขียวหน่อยดิ EMP อ่ะ เอาศพหน่อยอีลิท
ถึงไม่ได้ว่ะพี่
ตกนะ
เพื่อนจะโดนหลอก
เฮ้ยเปลี่ยนปืนแก้หน่อย
รถไฟนะรถไฟรถไฟบู รถไฟรถไฟกูจะปักรถไฟนะ
รอเกิดนะ ไอ้ต้ารอเกิดนะไอ้ต้า
ใกล้ๆกันนะเว้ยอย่าเพื่อนโดน
เฮ้ยไปเขียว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 เฮ้ยถือปืนนะถือปืนนะถือปืนนะเพื่อนก่อน
เพื่อนจะอีโก้
เฮ้ยมันยิงมันยิงปีศาจเลยนะ
ปืนหน่อย
เฮ้ยไอ้ไปเขียวยิงฟรีเอาเอ้ยชนรถมาหน่อยชนรถมาหน่อยไปเขียวอ่ะ
เพื่อนออกไปโฟกัสเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเฮียอะไรวะไอ้เฮีย
เฮ้ยยิงคนพี่แวนพี่แวนโดนซ้ำ
หลังเกมหลังยิงให้หน่อยเกมหลัง
อย่าให้มันเอาศพออกนะ
เฮ้ยโฟกัสเพื่อนหน่อยยิงศพหน่อย
มันเลี้ยงฟรีแล้วสัตว์มันเลี้ยงฟรีเว้ยไปเขียว
กูเบรกอยู่กูเบรกอยู่
โอ้โหดูมันกดพังเลยว่ะไอ้เฮีย
โฟกัสในไฟหน่อยระวังศพออกโฟกัสหน่อย
แพ้ปืนว่ะ
เพื่อนหน่อยดึงคามือได้
ในไฟเพื่อนตายในไฟเลย
ชูเพื่อนหน่อยใน
ไปแก้ปืนหน่อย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 ไหวไหวไหวแก้ปืนหน่อยตัวอีลิท แก้ปืนหน่อยเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อย
แก้ปืนหน่อยแก้ปืน
เออสวยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย เพื่อนตายฝั่งหน้าคุกเยอะเพื่อนตายฝั่งหน้าคุกเยอะ
เช็คหน่อยเช็คหน่อย มาเช็ค
ค่อยๆรีค่อยๆรีค่อยๆรี
มันยิงฝั่งไฟเขียวดีวอยิงฟรีเลยกำลังไปกำลังไปกำลังไป
พอไหมโฟกัสเพื่อนหน่อยตรงฝั่งไฟเขียวเพื่อนโดนอุ้มอยู่คามือ
ต้องเลี้ยงผมว่าฝั่งไฟเขียวได้เพราะต้องเลี้ยงผมว่าเพื่อนเกิดฝั่งเนี้ย
อยู่ได้อยู่ใจเย็น
เฮ้ยสะพานหลุยสบอกได้สะพานหลุยเอาสบอกได้เพื่อนวนได้เพื่อนวนได้สะพานหลุย
โดนซ้ำ มึงต้องมารีฝั่งไฟเขียว
พี่ไปหน่อยพี่ไป
พี่หน่อยพี่ชุบเพื่อนเกี่ยวมันถือเพื่อนรีฝั่งไฟเขียวตอนเนี้ยมันปืน
ค่อยๆดีฝั่งไฟเขียวฝั่งไฟเขียวได้แล้ว
มันออกสะพานหลุยนะเว้ยศพ
ตะแปะ เล่นในฝั่งอันนั้นไป
ฮะ โอ้ให้กูเม็ดเดียว แพ้ปืนว่ะวัดปืนไม่ไหวว่ะกูว่าเนี้ย
โอ้ยล้ม
คือเราปืนแล้วล่ะแต่ว่าแบบว่า
ไปสวยพี่จ๊บ
แต่ว่าปืนเราวัดแพ้อะ
ถอย
กูว่าปืนเราวัดแพ้อะตอนนี้
ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป
กูปืนเราวัดแพ้
ปืนเขาขาดอยู่บนรถด้วย
กูปืนเราวัดแพ้เว้ย
ก็แชงนี่มึงเหรอครับอ๋อ
กูแค่ปืนเราวัดแพ้อะ
ได้เลยพี่
มึงดูดิไฟมันมีภาพขึ้นเยอะ แต่มันก็ไหนวะมันก็สูสีโอ้โหเฮียแต่มันดูมันโดนขึ้นตีนหมดแล้วไอ้เฮีย วงนอกมันก็ไม่ได้เยอะนะมึงเห็นปะ วงนอกเราก็มีนะเว้ย
พี่ว่ากดพี่ว่ายิงอันนี้ไปเลย
แต่ตอนเนี้ยมึงดูดิเห็นปะวงในแม่งแดกไปแล้วเฮีย
เรื่อยๆเลี้ยงให้เดี๋ยวเลี้ยงให้
ในไฟไม่เล่นกันดีอ่ะ ปืนอ่ะ ตอนนี้สิ่งที่ต้องแก้เนี่ยต้องแก้ปืนในไฟก่อนอ่ะ วัดสู้กันกับมันไม่ไหวอ่ะ
ยิงให้ได้ขออีกเม็ด โอ้ยโดนยิงอีกแล้วอยากเล่นปืน
เอ้ยมาซ้ำไปซ้ำเลยหน้าคุกหน่อยยิงเบรกให้อยู่
พี่ไอ้มาเดี๋ยวผมถือให้เอ้า มา
เลี้ยงให้เลี้ยงให้เกมเลี้ยงให้เกม โทษเกมโทษเกม
ยิงอีกแล้วมัน ใช่หรอ
เพื่อนไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยนอะไรวะมันถึงเปลี่ยนอะไรวะ คือตอน ก่อนจะเปลี่ยนอะ
น้ำเฮียเลยนะเจฟ
ก่อนจะเปลี่ยนก่อนจะอะไรอะผมว่าเราต้องวัดปืนให้มันได้เปรียบก่อนอะให้มันได้ให้มันแบบว่า ให้มันได้นี่ก่อนอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันได้เล่นก่อนอะตอนนี้
หาศพเป็นปืนเลย
ชนะแล้วเนี่ยอันนี้คือชนะแล้วเนี่ย ซ่อมรถดี ซ่อมรถดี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  เฮ้ยซ่อมรถดี เออว่ะ35เขาอยู่ไหนวะ ยอมแล้วชุบเลย อีกไฟไหมอีกไฟไหมอีกไฟไหม พอแล้วเหรอ
เฮ้ยยิงส่งดิยิงส่งดิยิงเบรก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 ดิฝั่งสะพานหลุยยิงเบรกหน่อย ยิงเบรกหน่อยยิงเบรกหน่อยฝั่งสะพานหลุยฝั่งสะพานหลุยไอ้เหี้ยฝั่งสะพานหลุยหลังบ้านมันบนฟรีเลย สวยเบรกไปเออไอ้เหี้ยมึงยิงเบรกไปมึงยิงเบรกไปยิงให้โดนยิงให้โดนยิงเบรกไป เฮ้ยยิงเบรกหลังไฟมันเยอะหลังไอ้เหี้ยฝั่งสะพานหลุยมันเยอะมากฝั่งสะพานหลุยมันเยอะมาก ยิงส่งกลางไฟดิยิงส่งกลางไฟดิยิงส่งกลางไฟยิงส่งกลางไฟไปเซอร์เราไหวเพื่อนเราไหวยิงเบรกยิงเบรกเยอะยิงเบรกเยอะสวยอย่างนั้นแหละ แกเพื่อนกลางไฟดิแกเพื่อนกลางไฟดิ เบรกให้เบรกให้ เอ้ยฝั่งสะพานหลุยไม่ใครแก้บ้างฝั่งสะพานหลุยไม่ใครแก้ให้ผมปะผมจะโดนนะฝั่งสะพานหลุย สวยสวยสวยเบรกฝั่งสะพานหลุยไป
เขาตามกูอยู่อ่ะยิงหน่อยดิเขาตามกูอยู่
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยลงมาลงมาลงมายิงดิลงมาออนฟุตหน่อย
เขาเยอะจัดเลยนะ
บูยิงให้หน่อยบูยิงให้หน่อยบู
วาเลน เอ้ยฮัลโหลมีใครแก้ฝั่งสะพานหลุยบ้างมีแก้ฝั่งสะพานหลุยหน่อยแก้ฝั่งสะพานหลุยหน่อยจะโดนซ้ำฝั่งสะพานหลุยสวย ใช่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 มีใครมาแก้บ้างฝั่งสะพานหลุยมีใครบ้าง
บูบูจะทำบูบูบู
บูทำงานหนักอยู่วาเลน สวยสวยสวยฝั่งสะพานหลุยสวยจัดเพื่อนยิงเบรกเยอะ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  ผมโดนซ้ำผมโดนซ้ำฝั่งสะพานหลุยนะโดนซ้ำฝั่งสะพานหลุย
ตายปาลันตาย
มาเลย เลนเนี่ยคือรถลงลงลงต้อมอยู่
ไม่เพื่อนเพื่อนจะมึงล้ม ไอ้ถือปืนเบรกกันดิถือปืนเบรกหน่อยถือปืนเบรกหน่อย ถือปืนเบรกหน่อยเพื่อนอย่าโก้
สวยไฟกลางคืนเนี่ย
ไปยิงฟรีได้อยู่เอาเพื่อนเยอะ
โอ้ไฟกลางคืนว่ะ สวยจัด ตะบูเหนื่อยหน่อย สวยสวยสวย
กูเบรกอยู่กูเบรกอยู่กูเบรกอยู่
สวย สวย EMP ป่ะ EMP ป่ะ สวย สวยมากเซอร์ เฮ้ยเพื่อนปืนเยอะปืนเยอะคือแล้วเล่นปืนแก้ปืนเยอะคือแล้ว เฮ้ยสะพานหลุยสบอกได้เซอร์สะพานหลุยเอาสบอกได้เพื่อนวนได้เพื่อนวนได้สะพานหลุย เอาสบอกได้ฝั่งสะพานหลุย ได้ศพถือปืนได้ศพถือปืนได้เซอร์เซอร์ ศพถือปืนศพถือปืนเลยเพื่อนศพถือปืนเลย ยิงเบรดิยิงเบรดิเดี๋ยวกูเล่นให้ยิงเบรดิ เหมียว เหมียว ยิงเบรดิยิงเบรดิฝั่งสะพานหลุยยิงเบรดิ ฮัลโหลครับเบรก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 โกกลางไฟหน่อยครับเขา on foot เยอะฝั่งเขาฝั่งเขา on foot เยอะมากฝั่งเขา on foot เยอะมากเบรกหน่อยเบรกหน่อยฝั่งเขา on foot เยอะมาก สวยมากสวยมากเซอร์สวยมาก
เฮ้ยเขาเพื่อนออก
แหนมถอดของไปน้องแหนม ฮัลโหลแก้ยิงเยอะยิงเยอะฝั่งเขาเหลือแค่ฝั่งเขาเพื่อน เหลือแค่ฝั่งเขาเหลือแค่ฝั่งเขาเหลือแค่ฝั่งเขาแล้วเดี๋ยวผมทำให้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  เฮ้ยได้ศพถือศพเปลี่ยนปืนแล้วเล่นปืนในน้อง เขาซ้ำฝั่งเขาดิเขาซ้ำฝั่งเขาดิยิงฟรีให้อยู่ล้มเยอะมาก ล้มเยอะจัดล้มเยอะจัดทำไปเพื่อนทำฟรีเลย สวยมากถือศพเป็นปืนถือศพเป็นปืน ถือศพเป็นปืนถือศพเป็นปืน
ใครทิ้งศพตรงนี้มึงมาเอาศพดิ ใครมีศพมึงมาเอาศพตรงกูเนี่ยหลังไฟ
เฮ้ยหลังไฟไปเอาศพดิหลังไฟไปเอาศพดิไปเอาศพแล้วถือปืนดิ เฮ้ยหน้าคุกบนเนินหน้าคุกบนเนินเพื่อนบอกอ่ะ แบ่งไปแก้ได้ไม่ต้องกระจุกกลางไฟเพื่อนมึงกระจายไปแก้วงนอกเลยชิวๆแล้วกลางไฟอ่ะ เฮ้ยมาซ้ำไปซ้ำเนินหน้าคุกหน่อยบิงยีเบรกให้อยู่
พี่ไอ้มาเดี๋ยวผมถือให้
เขาชุบทำไมอะตรงนั้นอะ
ยังให้เกม
มึงไม่ไปทิ้งศพก่อน
เฮ้ยอา35ขาวอา35ขาวฝั่งอันนี้ฝั่งโฮโป
ไม่ทำไมมึงไม่
คันเดียวคันเดียว
ไม่ทิ้งศพไป
เหี้ยอะไรเนี่ยเจฟ
พี่ลุกลุกเอ้ยยิงหน่อยพี่เจิดหลังพี่เจิด
เขาจะมาเกมน้องชายเขาจะมาน้อง สวยเกม หาศพเป็นปืนเลย ฝั่งขนุนฝั่งขนุนนะฝั่งขนุนนะสวยเพื่อนมึงสาดไปเลยชิวๆของหลวงของหลวงเพื่อนของหลวงอา35ขาวอา35ขาวฝั่งเขา ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องไม่ ใจเย็นเพื่อนค่อยๆสั่งกันเพื่อนสั่งกันเยอะเกินเพื่อนเราชิวแล้ว
ไม่ต้องวางคาตีนไว้คาตีนไว้
ไอ้เหี้ยมึงดูไอ้เหี้ยมึงดูเราแบบว่าเราสนั่นปืนกันไหนเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งยิงเป็นของหลวงของพระราชทานจัด โอ้โห เลี้ยงไม่โตอ่ะ ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ของหลวงอีกไฟไหมพี่
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
อีกไฟไหมอีกไฟไหม
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะพี่
พอแล้ว
เกมพอแล้วเกมพอแล้วเกม
โค้ดถ่ายบอกโค้ดถ่ายตอนนี้
เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลครับโค้ดงานหล่อครับโค้ดงานหล่อหน่อยโค้ด
ถ่าย นี่กันถ่ายนี่กัน
งานหล่อครับงานหล่อเนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ยงานหล่อเลยเนี่ย
ที่ถ่ายรูปมัน
ของแข่ง StarTown
ปืนฟรีขอถือเล่นหน่อยนะ
ขอบคุณเลยขอบคุณไม่เป็นไร
มาครับมาครับถ้าไม่รังเกียจมางานหล่อด้วยกันนะครับถ้าไม่รังเกียจมางานหล่อด้วยกัน
ของอะไรนะ
ของหลวงของหลวง ของหลวงไม่มันจัดเลยว่ะ
พี่โก้ถ่ายรูปพี่โก้ โก้ครับ
ฮัลโหลโกครับถ้าไม่รังเกียจมายืนเบียดถ่ายหล่อกันไหมครับ
ไอ้เหี้ยกินกระท่อมพี่แปะเริ่มเลย
ไอ้เบอร์แหลมอีกแล้ว
เอางี้แท็กไม่หมดมีกฎอ่ะ
เออ ฮัลโหลหลุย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 ถ่ายคอเลยป่ะหลุย
คนมาดิกดคนมาดิ
ไอ้หลุย
ไอ้หลุยไอ้หลุยไปแล้วไอ้หลุย
ไปแล้วไปแล้ว
เจอแม่งโนหนึ่ง StarTown อ่ะ
ของแข็ง StarTown ใครทำอะไรเตอร์ก่อนนี้มึงซวยมึงซวยกูบอกเลยของแข็ง
ไม่เป็นไรไม่ได้ของไม่ได้ของแข็งแต่ว่าของพระราชทาน
ของหลวง
ของหลวง
เรื่องของหลวงเว้ย
แข็งอยู่เหมือนกัน
ของหลวง
ไอเลนก็ไม่ดูดิแข็งอ่ะ
อะไรเพื่อน
ถอนเท้ากันถอน
อะไรมึงวะไอ้คิว
ชี้ดิ
ฮัลโหลใครแท็กเนี่ย
แท็กไม่หมดหรอกใครเป็น
แท็กให้ครบนะแท็กให้ครบ
ไม่ reshare เลย reshare เอง reshare กันเองเลย
นี่
โหลหลังจากนี้ใครเล่นกันร้านของฟรีปะ
รออะไรหวานเจี๊ยบดิ
มีคนทำด้วยเหรอพี่
เกมจะทำเลย
ฮัลโหลครับ ขอเสียงไรเยียหน่อยครับไรเยีย
อะไร
ขอเสียงเบิ้ลข้าวนะครับเสียงเบิ้ล
เอ้ยจานพอแล้ว
ขอเสียงไอ้ลูกประคำหน่อยดิไอ้ที่ใส่สร้อยลูกประคำจัดว่าไอ้รูปตอนเด็กใครอยากเห็นวะ
เจียน
พี่วัดพอแล้วพี่
สร้อยกะลาสร้อยกะลา
โอ้โห
ใส่กลาใส่กลา
หลายอย่างว่ะ
ขอเสียงเวอร์ขอเสียงเวอร์เซอร์หน่อยครับ
โอเคไอ้บัสอย่าลืมขอบคุณด้วยนะบัส
พี่เห็นยากพี่
ฮัลโหลใครถ่ายเนี่ย
ถือปืนพระราชหลวงอะเท่ไหม
ประเด็นคือใครถ่ายครับใครถ่ายต้องแท็กแล้วนะ
ของคณะถ่ายของคณะถ่าย
พี่เตอครับพี่เตอพี่เตอขออีกรอบนึงได้ไหมครับเตอเตออยู่
เอาไหมอีกรอบนึงไหม
ขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบได้ไหม
มาของหลวงอีกรอบเลย
ของหลวงงาน
มาได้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 เอายันบ่าเลยวะล่ะยันบ่าเลยวะล่ะ
ไอ้ตีที่หมดว่ะ
พอแล้ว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 
โอเคพี่โอเคโอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วบ้ายอด้วยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยวงใหญ่
ขอบคุณเขาก่อนขอบคุณเขาก่อนพอแล้ว
ไปเจอขออีกไฟนึงไปเจอขออีกไฟ
เหมือนจะพักแล้วอ่ะ
พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว โอ้ยอมนายว่ะไอ้เบสยอมนายจริง
ขอบคุณมากครับ พอแล้ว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 พี่แมนไปแล้วขอบคุณครับพี่
พอแล้ว
ครับพี่ ของแข็ง StarTown ของแข็ง StarTown
พอแล้วเอ้ยพอแล้ว
ไม่ใช่ของแข็งแต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด
ดีได้ไฟเลยแหละ
อะไรพี่
พอแล้วจานพอแล้ว อย่ายิงผม
เฮ้ยของพวกเราอย่าของพวกเราอย่าเพิ่งไปเว้ยของพวกเราหาที่
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า